Top of the World วันนี้ชวนเที่ยวดินแดนมรดกโลกในเมืองไทย ทั้งอุทยานประวัติศาสตร์และอุทยานทางธรรมชาติ ชื่นชมความงามของโบราณสถานและฟังเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจ ของอุทยานประวัติศาสตร์ที่สำคัญและทรงคุณค่าของไทย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชร ดื่มด่ำกับท้องทะเลไทยที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เวลาสบายๆ ช่วงสายๆ ก่อนรับประทานอาหารกลางวันนะครับ เป็นการดูรายการท่องเที่ยวเรียกน้ำย่อยนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับผม ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเราอยู่ในเดือนแห่งความรัก
<laughs> ใช่
นะครับก็เดือนนี้ก็หวังว่าทุกคนก็จะรักกันนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีแต่ความรัก
อืม
มองข้ามเรื่องของความแตกแยก ผมว่าคนไทยจำนวนมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องมีความอดทนในเรื่องหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งคนจำนวนหนึ่งเนี่ยจำนวนน้อยนิดเดียวเนี่ยแหละ แต่ย่ำยีหัวใจคนไทยทั้งประเทศในเรื่องราวที่เราพูดถึงเมื่อวานเรื่องของ
ครับ
ความรักที่คนไทยเนี่ยมีต่อ กรมสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นเลยตลอดเลยว่าฟีด Facebook ในโลกออนไลน์ทุกคนพยายามออกมาแสดงจุดยืนเลยว่ารักและพร้อมที่จะปกป้องสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะแล้วก็ผมคนหนึ่งอ่ะรู้สึกเลยนะพี่ตะเกิงว่าถ้าจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะ ให้แก้ให้ครอบคลุมไปถึงพระองค์ท่านด้วย เพราะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยครอบคลุมแค่พระมหากษัตริย์พระราชินีนะครับ แล้วก็ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน แล้วก็องค์รัชทายาท จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะแก้เนี่ยควรจะขยายให้ถึงพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าด้วย
ผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะ แต่ผมจะบอกแค่ว่าการที่ใครไปล่วงละเมิดพระองค์ท่านเนี่ย โดยที่พระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้อยู่มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อันตรายต่อคนคนนั้นนะ
เพราะว่าคนไทยทุกทั้งประเทศเนี่ยพร้อมจะปกป้อง
เพราะว่ามันตอนนี้ผมดูนะ มันมินเมที่จะเกิดความรุนแรงมาก ว่า อะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าคนจำนวนหนึ่งก็มองว่ากฎหมายไม่คุ้มครองพระองค์ท่านเท่าที่ควรเนี่ยคนจะรู้สึกเรื่องนี้ ถ้ารัฐบาลหรือว่าตำรวจไม่ทำอะไรเนี่ย มันจะเกิด ประชาชนเนี่ย จะปะทะกัน และตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
คือการที่คนเราเนี่ยถูกย่ำยีหัวใจหรือถูกย่ำยีสิ่งที่ <laughs> เรารักเนี่ยอันเนี้ยคนที่ถูกย่ำยีต้องมีความอดทนอย่างสูงมากนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้สนับสนุนว่าเอาถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องแก้ร้อยสิบสองผมสนับสนุนให้แก้ให้ขยายไปครอบคลุมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ระดับเจ้าฟ้า
ครับ
นะครับที่ยังคงพระอิสริยยศเจ้าฟ้าอยู่นะ องค์ที่ไม่ดำรงพระอิสริยยศเจ้าฟ้าแล้วไม่ต้อง cover ก็ได้
เพื่อจะต้องมีการชุมนุมสีม่วงเพื่อผลักดันให้เกิดการแก้ไขกฎหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง ให้ขยายมากขึ้น
คือถ้าทุกวันนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการแสดงความเห็นสีม่วงกันเยอะมากนะครับที่เราพูดถึงประเทศจีนเมื่อวานนี้เนี่ยก็เลยจะเรียนนะครับว่าในเส้นทางสายไหมของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ขาดอีกเพียงไม่กี่ที่แล้วนะพี่ตะเกิง
โอเค ครับอ่ะ เอาว่าห้าที่อ่ะห้าหกที่เอ่อ
ห้าที่สุดท้ายนะครับ
อีกสามคู่นะ
ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าพอพ้นเดือนเมษายนไปแล้วเนี่ยหลังจากพฤษภาแล้วเราไม่จัดสายไหมจนกระทั่งถึงปลายปีอ่ะเพราะว่าอากาศมันจะร้อน
ครับ
เพราะว่าเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็นเส้นทางที่ ตามพระราชนิพนธ์คือมุ่งไปในรอยทรายใช่ไหมคือ
โกบี
เดินผ่านทะเลทรายโกบีอ่ะ
ทาคามากัน ครับ
ซึ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยอากาศก็จะร้อนขนาดในฤดู ปกติเนี่ยอากาศก็จะแปรปรวนพอสมควรนะด้วยความที่มันเป็นทะเลทรายแล้วมันเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยบางวันก็จะมีลมบางวันก็จะมีอากาศที่แปรปรวนแต่ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเดินทางเนี่ยก็เป็นประมาณช่วงนี้ครับคือไม่ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป
คือสำหรับคนที่ชอบอากาศฤดูใบไม้ผลินะฮะอากาศเย็นๆแล้วก็ดอกบัวตันบานซากุระเมืองจีนก็มีแต่ว่าตลอดเส้นทางไปเนี่ยก็จะอากาศก็สิบกว่าๆอันนั้นก็เป็นทริปที่เราจะออกเดินทางวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับแล้วก็ไฮไลท์อันหนึ่งคุณวิเทียนพอพูดถึงที่เนี่ยก็ที่ตุนหวงเนี่ยนะฮะทันทีที่เราเข้าไปในเขตตุนหวงเนี่ยเราจะเห็นรูปปั้นนางฟ้าอยู่ใจกลางเหมือนสี่แยกอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ
อ่า
เป็นรูปนางอัปสราเนี่ยที่ถือปีแป้เนี่ยนะดนตรีจีนเนี่ยอยู่กลางเมืองเลยตุนหวงจึงกลายเป็นเมืองที่มีนางฟ้าเป็นสัญลักษณ์เพราะว่านางฟ้าเนี่ยเขาไปค้นพบอยู่ในถ้ำพระที่ตุนหวงภาพเขียนซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเหมือนเหมือนเขียนอยู่ในโบสถ์เนี่ยนะมีภาพของนางฟ้านี่เยอะมาก
ครับ
เป็นแบบหลายพันรูปมากนะนางฟ้าคืออะไร นางฟ้าเขียนก็ต่อเมื่อมีพระพุทธเจ้านางฟ้าจะลงมาแสดงการร่ายรำถวายพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้านั้นแสดงธรรมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเป็นคติของคนใน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วแล้วก็รับคตินี้มาจากอินเดียนะนางอัปสราเนี่ยนางฟ้านางอัปสรเนี่ย แล้วก็มาเขียนอยู่ในถ้ำพระที่ตุนหวงคนในยุคปัจจุบันก็เอาลายลอกลายพิมพ์ลายจากถ้ำพระเอานางอัปสราเนี่ยมาดัดแปลงเป็น ลายผ้า
ครับ
นะซัพพอร์เวอร์ <laughs> ลายผ้านะไปตุนหวงเนี่ยจะเห็นอยู่ในโรงแรมก็มีภาพเขียนอยู่บนผนังมีรูปปั้นทุกที่เราจะเห็น นางอัปสร
ครับ
อยู่ที่ตุนหวงเพราะนั้นเนี่ยสิ่งละอันพันละน้อยแบบนี้เวลาเราไปเส้นทางสายไหมเนี่ยเราจะได้รับความอิ่มเอมในการชมสิ่งเหล่านี้
ครับถ้าเป็นเส้นทางสายไหมนะครับเหลืออีกเพียงแค่ห้าที่สุดท้ายถ้าท่านไหนสนใจจะเดินทางไปนะครับที่เมืองจีนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเราสามารถที่จะเดินทางไปประเทศจีนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
ครับ
เราก็มีทริปนะครับของประเทศจีนอีกทริปหนึ่งก็คือทริปไปเที่ยวเมืองซัวเถา
ครับ
เมืองซัวเถาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ มีความผูกพันกับคนไทยเชื้อสายจีนมาโดยตลอดนะครับ
มาก
คือตั้งแต่สมัยที่ต้องมีวีซ่าด้วยการเดินทาง <laughs> ยากลำบากขนาดต้องอพยพลี้ภัย <laughs> จากจีนมาอยู่ที่ไทยเนี่ย คนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากเนี่ยก็คืออพยพมาจากซัวเถา
ครับ ก็คือว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยคุณวิทยนก็คือว่าคนจีนเนี่ยเขาก็ออกค้าขายกับต่างประเทศมานานแล้วนะหลายพันปีอย่างเส้นทางสายไหมหรือว่าที่มาทางทะเลเนี่ยแต่ว่ามันที่เป็นจริงเป็นจังขึ้นเนี่ยก็คือในสมัยราชวงศ์หมิงก็คือเกิด การ อพยพถิ่นฐานเนี่ยของพี่น้องชาวจีนเนี่ยราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิง นะหกร้อยปีห้าหกร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งนี้เนื่องจากว่า มันมีอยู่สี่สาเหตุสาเหตุแรกเนี่ย คือเรื่องของ ภัยพิบัติก็คือการทำมาหากินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาใน สามสี่ มณฑลซึ่งอยู่ทางใต้ของจีนนะอย่างพวกฟูเจียนนะฮะ
ครับ
ฮกเกี้ยนอะไรพวกนี้นะฮะกวางโจวอะไรพวกนี้อยู่แถวๆเนี้ยซึ่งจะอยู่ติดติดกับไต้หวันเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เมืองพวกนี้เขาจะอยู่ริมทะเล เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะเดินทางด้วยทางเรือ
ครับ
ออกมาได้ แล้วก็จะเกิดสงครามนะฮะแล้วก็เกิดการค้าขายไอ้สี่เรื่องเนี่ยอดอยากเกิดสงคราม การค้าขายและการเดินเรือเนี่ย มันส่งผลให้ คนจีนในภาคใต้ของประเทศจีนเนี่ย ทะลักออกมา
อืม
ต่างประเทศ
คือเกิดการเคลื่อนย้ายของพลเมืองออกมา
ฮะ แล้วช่วงนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่มหาอำนาจจากยุโรปเนี่ยเข้ามาพอดีก็คือโปรตุเกสสเปนฮอลันดาเข้ามาพอดีเลย มันเกิดสองแรงเนี่ยมาเจอกันอยู่ในเอเชียอาคเนย์ เพราะว่าพวกนี้ต้องการแรงงานเพราะว่าเข้ามาหาเครื่องเทศไปขายในยุโรปนึกออกไหมเข้ามาล่าอาณานิคมคนจีนก็ออกไปค้าขาย นะเจิ้งเหอเนี่ยเอาเรือออกมาเนี่ยก็เป็นการนำเอาคนจีนเนี่ยออกไป ไปไว้ตามที่ต่างๆเพราะนั้น
ครับ
มันก็เกิดการเคลื่อนย้ายหลังอย่างรุนแรงแล้วโยมยิ่งจากสัวเถาเนี่ยมาเป็นล้านคน แล้วส่วนใหญ่ก็มาในแถบเอเชียอาคเนย์และมาอยู่ประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงว่าเราจะกลับ ไปจีนไปซัวเถาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากประวัติศาสตร์ช่วง ห้าร้อยหกร้อย ปีมานี่แหละก็คือตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเป็นต้นมา
ครับ
ที่ ผู้คนเดินทางมาทั้ง ส่วนใหญ่ก็เป็นแต้จิ๋วนะเพราะนั้นเมืองไทยก็ถึงได้มีชาวจีนจาก แต้จิ๋วจากซัวเถาเนี่ยมากันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็หลายคนก็อย่างที่พวกเราทราบก็กลับไปเยี่ยมบ้านส่งเงินไปให้คนทางบ้านใช้ตอนนี้คนทางนู้นก็ส่งมาทางนี้ใช้เพราะว่าร่ำรวยแล้วนะ
ครับ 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 อืม
เราไปถึงซัวเถาเนี่ยไม่ใช่ซัวเถาในอดีตที่พวกเรา รู้จักกันแล้วเขากลายเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่
อืม
นะแล้วก็เป็นแหล่งที่คนไทยซึ่งมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้กลับไปสัมพันธ์นะทำมาค้าขายกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าทริปเยี่ยมบ้านเกิด
คือจริงๆแล้วซัวเถาเนี่ยคนไทยผูกพันตั้งแต่ไปตั้งแต่สมัยที่ซัวเถายังไม่เจริญ
ใช่
ถึงทุกวันนี้ซัวเถามีความเจริญกว่าในสมัยก่อนที่คนไทยไปเที่ยวกันน่ะ
มาก คือเขาคาดว่าอีกไม่กี่ปีอ่ะนะฮะหรือปัจจุบันเนี่ยซัวเถาก็กลายเป็นเมืองที่แบบว่าต้องเลี้ยงประเทศไทยอ่ะต้องเลี้ยง
เยอะมาก คือใน ในอดีตเนี่ยคนไทยไปซัวเถาเนี่ยบางทีไปเยี่ยมบ้านก็จะเอาของจะใช้จากเมืองไทยเอาทีวีเอาเครื่องไฟฟ้าไปให้ที่
ใช่ใช่ส่งให้
ซัวเถาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยใช้เครื่องไฟฟ้าเนี่ย made in China กันซะเยอะแยะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งมันก็เป็นความตรงข้ามกันที่พูดถึงการอพยพของคนจีนมาไทยเนี่ยพี่เธอบอกมันปัจจัยหนึ่งในช่วงราชวงศ์หมิงเนี่ยคือช่วงของการเคลื่อนย้ายพลเมืองตามการค้าขายใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึง
ครับ ใช่
ช่วงการ ระลอกใหญ่ๆของการเคลื่อนย้ายมันก็มีทั้งทั้งตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงทั้ง
ราชวงศ์ชิง
ช่วงการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์จากราชวงศ์หมิงเป็นชิงที่มีการจับผู้ชายโกนหัวเป็นเมนจูแล้วก็มีในช่วง
อันนี้คือสงคราม
ช่วงคลื่นใหญ่ๆตอนช่วงการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินจากราชวงศ์ชิงมาสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยการยึดอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสมัยที่ยังปกครองเป็นระบอบกษัตริย์อยู่นะระบอบจักรพรรดิ
อ่ะ แต่จากซัวเถาเนี่ยที่มาเมืองไทยเนี่ยจะเป็นในช่วงหมิงกับชิงจะเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะมาตอนช่วงก๊กมินตั๋งช่วงนั้นแล้วก็จะรวมถึงอีกช่วงหนึ่งที่มีการอพยพมาเมืองไทยเยอะๆเลยเนี่ยก็คือช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม
ครับ ครับ ครับ
ช่วงที่มีการเผาตำราเผาหนังสือต่างๆของจีนช่วงก็จะเป็นช่วงที่คนจีนเนี่ยอพยพมาประเทศไทยก็จะมีหลายยุคหลายช่วงซึ่งคนจีนเนี่ยต้องอพยพย้ายมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทยบางคนก็มาแบบเสื่อผืนหมอนใบ
ครับ ลอดลายมังกรนะ
จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ย
จากฮวงเหอถึงเจ้าพระยานะก็เป็นตำนานมากมายแล้วก็มี
จากเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยเกือบจะครองแผ่นดินไทยไปเยอะจำนวนมากแล้ว
ครับ แล้วก็คนจีนเนี่ยก็มาอยู่ในราชสกุลหลายราชสกุลนะฮะ
ครับ
ราชสกุลเทวกุล
อ่าครับ
นะ สวัสดิวัฒน์จิตรพงศ์
ฮะ
ยุคนราชสกุลประวิตรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ราชสกุลกิติยากรก็จะมีความผูกพันอยู่กับพี่น้องชาวจีนนะอันนี้ก็เป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องอ่ะอย่างที่บอกกันนะนะฮะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาเรากลับไปที่ซัวเถาเราไปเที่ยวที่เมืองจีนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่ทางภาคใต้ของจีนนะ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
ไปทุกที่อ่ะ เหมือนพี่น้องกัน
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้คนจีนทั่วแผ่นดินจีนก็มาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
นะมีคนจีนที่มาเรียนหนังสือจากประเทศไทยพูดไทยได้รู้จักคนไทยเยอะมาก
ครับ
นะอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ว่าวีซ่าไม่ทำแล้วเนี่ยนะต่อไปเนี่ยเมืองจีนก็จะเป็นเมืองที่คนไทยเนี่ยไปเที่ยวผมว่าต่อไปเนี่ยเมืองไทย
ใช่ใช่
จะไปเที่ยวจีนมากที่สุดแล้ว
ใช่ผมว่าเพราะว่าเมืองจีนมันมีความมีการพัฒนาในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้รวดเร็วมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการท่องน้ำเรื่องของสาธารณูปโภค infrastructure ซึ่งมีความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวเนี่ยพัฒนาแบบรวดเร็วมากๆเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาพูดถึงเรื่องเส้นทางท่องเที่ยวที่ซัวเถากันต่อนะครับพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับ
ที่สามอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือสุโขทัย กำแพงเพชรศรีสัชนาลัยเนี่ยก็คือเป็นอาณาบริเวณที่เรียกได้ว่าต่อเนื่องกัน
ครับ ครับ
นะครับก็เหมือนกับว่ามีอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยอยู่ตรงกลาง
ประเทศไทยเนี่ยเมื่อมีกระแสให้คนไงกลับไปเที่ยวโบราณสถานเนี่ยนะฮะมันจะดีตรงที่ว่ามันก็ทำให้ผู้คนที่เขาเป็นทรัพยากรบุคคลในสาขาเนี้ยได้มีพื้นที่ทำงานแล้วก็ได้สร้างพัฒนาสิ่งที่ให้ความรู้เนี่ยมากขึ้น
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในช่วงสายวันอาทิตย์นะครับเราพูดถึงเส้นทางสายซัวเถา
ครับ
นะครับที่เราจะไปเที่ยวกันพี่เติงจะให้ดูแผนที่อะไร
ก็แผนที่แบบ นี่เรา
พี่ตะเกิงเขียนแผนที่มาอย่างเงี้ยผมนึกถึงตอน มันเหมือนห้องเรียนมัธยมอ่ะพี่ตะเกิง
ใช่คือเราก็จะบอกกับคุณผู้ชมนะว่ารายการของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะ
เป็นรายการแบบอนาล็อกมากๆเลยพี่เตอคนอื่น
อ่าแต่ก็
คนอื่นเขาใช้จอดิจิตอลเราแต่ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราอนุรักษ์นิยม <laughs> คือเนี้ยสมัยผมเรียนมัธยมต้นเลยนะเนี่ย
อ่าเนี่ยกวางตุ้งอะไรอยู่แถวเนี้ยนะฮะก็คือเนี่ยเห็นไหมไต้หวันอยู่นี่
ครับ อันนี้มันอยู่ใกล้ เกาะไต้หวันหรือในเมืองจีนเรียกโฟโมซาใช่ไหม
อ่าเนี่ย ประเทศแถวเนี้ยนะฮะประเทศแถวเนี้ยเอ่อมณฑลแถวเนี้ยคือมณฑลที่
ครับ ครับ
อพยพหลั่งไหลลงมานะฮะลงมาแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยผู้คนแถบเนี้ยกับเวียดนามเนี่ย
ครับ
แทบจะเป็นคนที่แบบ ชนเผ่าเดียวกันน่ะ
อ่า
นะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคนจีนก็เข้ามานะฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีขอบเขตประเทศชัดเจน
ครับ
พอราชวงศ์ไหนทำขยายอาณาจักรใหญ่โตก็กินขอบเขตประเทศไปใหญ่โต
แล้วก็เป็นธรรมชาติของประเทศที่มีพรมแดนติดกันผู้คนก็จะ เฉดสีของผู้คนเนี่ยก็จะกลืนเข้าหากันนะฮะ
ครับ
ถ้ามาแถวนี้นะคนจีนแถวนี้เนี่ยคนจีนแถวเนี้ย กับคนเกาหลีเหนือก็พูดภาษาใกล้เคียงกัน
ใช่
มาแถวนี้เวียดนามกับจีนเผลอๆก็เป็นพี่น้องข้ามไปข้ามมาเหมือนคนไทยภาคใต้กับมาเลเซียนะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นคนจีนอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
ที่หลั่งไหลออกมานอกประเทศนะครับ
ครับ ฮะ
นะฮะอันนี้เพราะว่าเขาติดทะเลนะเขาติดทะเลค้าขายเดินทางมาแล้วก็ขออนาล็อกเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเข็นกลับที่เดิม
สัปดาห์นี้เนี่ยเราพูดถึงประเทศจีนซะเยอะนะครับเนื่องจากว่าพูดไปถึงความสัมพันธ์ไทยจีนในช่วงของการที่สมเด็จพระเทพทรงเจริญสัมพันธไมตรียาวนานมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะครับเราก็เลยพูดถึงเรื่องประเทศจีนซะเยอะนะครับเราก็ถือโอกาสพูดถึงการท่องเที่ยวที่เราจะไปจีนกันโดยที่ไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเที่ยวในประเทศไทยหลายคนเนี่ยคือลูกค้าเราที่หลายคนเลยก็จะบอกว่า คุณพี่เฮนจัดเที่ยวในเมืองไทยบ้างสิจัดเที่ยวไทยบ้างสิแต่ต้องบอกจริงๆนะครับว่าเราเนี่ยรักประเทศไทยอยากจัดเที่ยวในเมืองไทยแต่ปัญหาคือเวลาเราจัดเที่ยวในเมืองไทยแล้วเนี่ยผลตอบรับมันไม่ดีเหมือนจัดเที่ยวต่างประเทศ คือบอกให้เราจัดเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็ช่วยไปเที่ยวกันด้วยนะครับเราก็จัดเที่ยวที่ดีๆในช่วงเวลาที่เหมาะสม
แต่เราก็ ครับ คือเราก็พยายามจัดนะฮะบางทีเนี่ยจัดแล้วก็ไม่มีคนไปก็มีนะแต่ว่าโอเคเส้นทางที่เราจัดแล้วมีคนไปเนี่ยเราก็จะจัดอีกนะเช่นเบตง
คือ ก็เยอะก็เยอะ อ่า
นะแล้วก็ตอนนี้ก็คือศรีเทพ
ครับ
ศรีสัชนาลัย
อ่า
นะ
อันนั้นจะไปได้ความรู้เกี่ยวกับสี่อุทยานประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ครับ ครับ
อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยที่สามอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือสุโขทัย กำแพงเพชรศรีสัชนาลัยเนี่ยก็คือเป็นอาณาบริเวณที่เรียกได้ว่าต่อเนื่องกัน
ครับ ครับ
นะครับก็เหมือนกับว่ามีอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็มีการแผ่ความเจริญไปที่ศรีสัชนาลัยแล้วก็กำแพงเพชรนะครับซึ่ง
ครับ ในต่างประเทศเนี่ยหลายที่นะฮะและเราก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อมีกระแสให้คนเนี่ยกลับไปเที่ยวโบราณสถานเนี่ยนะฮะมันจะดีตรงที่ว่ามันก็ทำให้ผู้คนที่เขาเป็นทรัพยากรบุคคลในสาขาเนี้ยได้มีพื้นที่ทำงาน
ครับ
แล้วก็ได้สร้างพัฒนาสิ่งที่ให้ความรู้เนี่ย มากขึ้น
ครับ
นะฮะเอาอย่างไปจีนหรือไปที่ไหนเนี่ย รถลาดีนะ
อืม
ความรู้ผู้คน สร้างสิ่งต่างๆที่จะให้ทั้งความบันเทิงและสาระเขาใส่ความบันเทิงเข้าไปละ
ครับ
นะในสถานที่เป็นโบราณสถานเราก็ได้ทั้งความบันเทิงและก็สาระคนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ทั้งครอบครัว
ครับ
นะยิ่งตอนนี้สีเทพเนี่ยกลายเป็นพระเอกละ คนแห่กันไปเยอะแต่แน่นอนสีเทพณเวลาเนี้ย ยังไม่มีสีสันมาก
อืม
ก็แต่ทุกคนภูมิใจลูกค้าเราที่ไปเนี่ยภูมิใจทุกคนเลย
ครับ
ถึงแม้ว่าท่านเหล่านี้นะก็เดินทางมาทั่วโลกนะ
ครับ
เห็นอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารนะแต่สิ่งที่น่าภูมิใจมากก็คือว่าทุกท่านที่ไปเนี่ยภูมิใจดีใจที่ได้มาสีเทพ นะทั้งทั้งที่ท่านไปเห็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อลังการกว่านั้นมาแล้วแต่ท่านภูมิใจเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เส้นทางแบบนี้เราก็อยากจะจัดเรื่อยๆ
ครับ
และเราหวังว่ามันจะมีการพัฒนาพื้นที่เนี่ยให้เร็วขึ้นกว่านี้นิดหนึ่ง
ครับ
คือ หาของมาใส่ ทำให้มันมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงแล้วก็ คือคนไทยเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยต้องการเห็นความยิ่งใหญ่จำนวนหนึ่งต้องการเห็นสาระ
ครับ
คนใหม่ๆเนี่ยไปก็ทำให้เขาสนุกนะฮะ
อืม
สร้างอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าเห็นแล้วเนี่ยมันอลังการมันตื่นตาตื่นใจสำหรับคนทุกรุ่นนะ
ครับ ครับ
ผมผมหวังว่าถ้าเราจัดแบบนี้แล้วก็ เขาจะได้ทำให้มัน เติบโตขึ้นอ่ะ
ครับ
อืม
ทริปเที่ยวสี่อุทยานประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับก็จะร่วมเดินทางโดยนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ไปเล่าเรื่องราวสนุกสนานที่เป็นประวัติศาสตร์ในเชิงที่ ได้ฟังแบบไม่เบื่อนะครับจะเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม
ครับ
มีนาคมนะครับส่วนอีกทริปหนึ่งเที่ยวประเทศไทยอย่างภาคภูมิใจเช่นกันแต่ว่าเป็นอุทยานทางธรรมชาติแล้วก็อยู่ในการเตรียมตัวที่จะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติก็คือเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน แล้วก็อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ
ซึ่งไปตอนนี้ก็จะเจอ เป็น globalization
แต่ว่ามันเป็นฤดูท่องเที่ยวมันไม่ใช่เกิน
<laughs> เป็น เป็นตะวันตกพบตะวันออกก็คือยุโรปพบจีน
ครับ
โดยที่คนไทยเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง
คือนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยแต่ว่าฤดูการท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเรียนมาตลอดว่าประเทศไทยนะโชคดีที่มีทะเลสองซีกแล้วก็รับมรสุมสองฤดูเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเที่ยวเนี่ยได้แบบหลบมรสุมเนี่ย
ครับ ครับ
จะพอลมมรสุมมาทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็ไปเที่ยวทางฝั่งอันดามันพอลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มาเราก็ไปเที่ยวฝั่งอ่าวไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ อืม
<coughs> ช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะสมกับการเที่ยวทะเลทางฝั่งอันดามันเราก็จัดไปเที่ยวแต่ว่าทริปเนี้ยสบายมากเพราะว่าเราไปนอนพักที่พังงา
ครับ
นอนพังงาทุกคืนเลยสามคืนไม่เปลี่ยนที่นอนแล้วทุกวันเนี่ยเรานั่งสปีดโบ๊ทไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะไปถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน
ครับ
ไปเดินเล่นที่เกาะซีแล้วก็ไปเดินเล่นที่เกาะแปดนะครับเราก็กลับเข้ามานอนที่พังงา จากพังงาเนี่ยตื่นเช้าเราก็นั่งเรือเร็วเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ไปอีกทิศหนึ่งไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งอยู่เหนือกว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะครับแต่ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันเราก็จะไปเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์เหนือหมู่เกาะสุรินทร์ใต้ไปชมความสวยงามของอุทยานแห่งชาติทั้งสองแห่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่งดงามคู่ควรให้เราไปเที่ยวในประเทศไทยในช่วงจากจากนี้จนถึงเดือนเมษายนถ้าไปเที่ยวกับเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเน้นคือเราจะเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดที่จะไปเที่ยวในแต่ละที่
แล้วผมจะบอกนะว่าที่นั่นเนี่ยอาหารอร่อย
อาหารอร่อยครับที่นั่น
อร่อยจริง
แล้วก็ที่พักดีสบายมากทริปนี้เนี่ยอยู่สามคืนไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนเลยเป็นการเป็นทริปที่เราออกแบบมาให้ได้ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติทางทะเลแบบสบายๆไม่เหนื่อยทริปนี้บอกว่าไม่เหนื่อยได้เลยนะครับอันนี้ไปเที่ยวเมืองไทยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องเชิญชวนนะครับว่าช่วงสงกรานต์เรายังมีทริปนะพี่เถิด
อ่า ครับ ไปไหนฮะ
ทริปนี้ไปชมดอกทิวลิปบานแบบ
อืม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 
คือดอกทิวลิปจะบอกว่าบานฉ่ำก็ไม่ได้เพราะว่าเวลามันบานเนี่ยมันตูมมันดอกทิวลิปมันจะกลมๆนะครับอันนี้คือถ้ามันบานฉ่ำเมื่อไหร่มันไม่สวยแต่ดอกทิวลิปเนี่ยมันจะมันจะสวยงามเต็มที่จริงๆเนี่ยในช่วงที่เราที่เดินทางไปพอดีก็คือช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเก้า เมษายนทริปนี้เนี่ยจะได้วันหยุดด้วยอย่าลืมว่าเมษายนปีนี้เนี่ยรัฐบาลประกาศแล้วด้วยวันหยุดพิเศษให้เดือนเมษายนเนี่ยมีวันหยุดยาวขึ้นในช่วงวันหยุดวันสงกรานต์เนี่ยนะครับทริปนี้เนี่ยเราก็จะไปเที่ยวกันแล้วช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดอกทิวลิปเนี่ยสวยที่สุดเราก็จะไปเที่ยวสวนที่สวยที่สุดในโลกนะที่อัมสเตอร์ดัม
ครับ อืม คือ อ่า ครับ
นะครับ
ก็คือว่าพอพูดถึงซากุระก็นึกถึงญี่ปุ่นเนาะ
อ่า
จีนก็ไปดอกโบตัน
อ่า
แต่ถ้าทางยุโรปเนี่ยไม่มีดอกไม้อะไรเกินทิวลิปสำหรับคนไทย
ใช่แล้วแล้วไปดูทิวลิปต้องไปที่เนเธอร์แลนด์
ฮะ
ทริปนี้เนี่ยเราไปครบสามประเทศในกลุ่มประเทศเบเนลักซ์เบเนลักซ์ก็คือ
เบลเยียม
เบลเยียมเนเธอร์แลนด์แล้วก็ลักเซมเบิร์กนะครับแล้วก็เป็นทริปที่ไม่ต้องย้ายที่นอนบ่อยเพราะเราอยู่แต่ละที่เนี่ยบางโรงแรมบางแห่งเราก็นอนสามคืนโรงแรมบางแห่งเราก็นอนสองคืนก็เรียกได้ว่าไม่ต้องย้ายที่นอนทุกวันคือ
เนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์ก
สองสามวันย้ายที สองสามวันย้ายทีนะครับแล้วเที่ยวกันแบบธรรมชาติสวยๆได้ไปเมืองสวยๆเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นเมืองเฮกที่เป็นที่ตั้งของ
ครับ กรุงเฮกอ่าของศาลโลกนะครับ
อ่าศาลโลก นะครับเราก็ไปเที่ยวเบลเยียม
อ่าเบลเยียมก็จะมี สามสี่ เมือง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองที่สวยนะอย่างกรุงบรัสเซลส์อย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ บรัสเซลส์นี่โหเป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับ
อันต์เวิร์ปนะฮะ แล้วก็พวกเมืองที่เป็นมรดกโลกนะฮะอย่างบรูชอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็พูดง่ายว่าไปเบเนลักซ์เนี่ยนะฮะผมว่ามันเป็นเมืองที่เที่ยวและสนุกอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ อ่ะ แล้วก็ ครับ
คือคือเราตอนนี้เราจัดเป็นกลุ่มประเทศนะเบเนลักซ์ใช่ไหมบอลติกใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ยุโรปเนี่ย
อ่า
ไปเบเนลักซ์เนี่ยมันมันจะมีรสชาติต่างไปอีก
ครับ
นะเนเธอร์แลนด์นี่ก็เป็นประเทศที่แบบเป็นเจ้าอาณานิคม
ครับ
นะบรัสเซลเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของ การบริหารยุโรปนะแล้วก็มีเมืองเก่าๆเมืองค้าขายเมืองมหัศจรรย์สวยๆเยอะนะฮะ
สวยๆเยอะแยะมากมาย ครับ
แล้วก็ลักเซมเบิร์กก็เป็นเมืองเหมือนกับเป็น hidden gem อ่ะเป็นอัญมณีที่ถูกซ่อนเร้นไว้เนี่ยนะฮะก็ไปนะฮะอันนี้ก็นานๆทีจัดกันครับ
ครับ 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 ครับครับมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์หลังจากชมรายการเราแล้วไปหาอาหารรับประทานกันอร่อยๆถือว่ารายการเราเป็น appetizer
ครับ
นะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันเสาร์อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
อ่านี่
ซัวเถาอยู่ตรงไหนพี่ตะเกิง
ต้องถอดแว่นนะ
<laughs> ตัดไปก็ได้
ไม่ซัวเถามันเล็กไปมันไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรมันอยู่ในฝูเจี้ยนไม่ใช่เหรอ
ฟูเจียนเนี่ยมันไม่มี
ฝูเจี้ยนอยู่นี่
มันไม่มีอยู่ในนี้ไงแต่มันมีเนี่ยมันมีแต้จิ๋วเนี่ยมี
โอเคไม่เป็นไรที่ตัดตัดนี้ออกไปตัดพี่ตัดมาเมื่อกี้พี่ อ่า
โอเค